ก็สวัสดีครับเพื่อนทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการขุดด้วยตัว T-rex miner นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับที่เอามาปลดล็อกการ์ดตระกูล LHR นะครับจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่จ่ายพีช Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับตอนนี้นะครับการ์ด LHR ทั้งหมดนะครับก็ได้รับการปลดล็อกออกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ Developer หลายๆค่ายเนี่ยก็ได้ทยอยเข็นไอตัวโปรแกรมขุดออกมาเรื่อยๆนะครับทั้งตัว NB Miner นะอันนี้เป็นตัวแรกนะครับมีทั้ง G Miner T-rex Miner นะครับทยอยออกตัวปลดล็อกลดแรงขุดออกมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ T-rex Miner นะตอนนี้เป็นค่ายสุดท้ายแล้วกันเนาะเท่าที่ผมดูเนี่ยเขาก็ออกโปรแกรมมาแล้วนะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลยก็ T-rex Miner นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ใน Google นะครับ โอเคตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน 0.22.1 นะครับเนี่ยนะเขาบอกว่า add partial lhr unlock functionality นะครับก็ตอนนี้นะครับเขาก็ออกปลดล็อกนะครับเป็น partial unlock นะครับของตัวซีรีส์ 3000 นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยนะไปอ่านในนี้ได้อ่ะเราก็คลิกเปิดไปก่อนนะครับทีนี้อันนี้นะเขาบอกว่า add philo power นะครับ Cloud Power add CPU share validation นะครับ ก็ add compat to CentOS 7 แล้วก็ถัดมานะครับก็คือแก้ไขบั๊กนะครับของตัว Octopus แล้วก็ Auto Record นะครับก็ดูแล้วน่าจะดีนะครับเนี่ยนะเพิ่ม stability นะครับ อ่ะเรามาดูเรื่องของ LHR กันก่อนนะครับ ตอนนี้นะก็ปลดล็อกประมาณ 70% นะครับของ full hash rate นะครับก็คือเวลาที่เราจะไปขุดเนี่ยให้ใช้คำสั่งนี้นะพอดีมันตัดคำแล้วมันหล่นออกมาเนาะ ลบลบนะครับ lhr ลบจูนแล้วก็ตามด้วยตัวเลขเนาะ0คือ disable นะครับ1คือ1คืออะไรเนี่ย low chance อ๋อโอเคคือง่ายๆนะครับใส่เลข4ไปหรือไม่ก็เลข8นะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เขาก็จะบอกวิธีการใส่นะครับว่าให้ใส่เป็นประมาณอย่างนี้นะของ T-rex Miner ทุกตัวนะครับให้ใช้เป็นคอมมานะครับ เวลาคั่นระหว่างการ์ดเนาะสมมุติเรามีการ์ดหลายๆใบนะครับมี4ใบใบแรกนะใบ GPU 0เนี่ย ก็ถ้าเราจะไม่ปลดล็อกนะครับเป็นการ์ด non LHR เราก็ใส่0ไปนะครับส่วนถ้าเกิดว่าอันนี้ในตาม pattern ของเขาเนี่ยก็คือใบที่3เราจะปลดล็อกเนี่ยก็ให้ใส่เลข4ไปประมาณนี้เนาะ อ่ะถ้าเป็น hive os นะครับเขาก็บอกว่านี่เขาบอกมีชุดคำสั่งให้เลยนะก็คือใส่เครื่องหมายคำพูดแล้วก็ lhr June นะครับไม่ต้องใส่ลบๆอย่างนี้เนาะ มันจะไม่เหมือนกันนะแล้วแต่โปรแกรมนะครับอันนี้นะ hive os เขาบอกว่า เอาค่านี้นะไปใส่ได้เลยประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าจุดสำคัญนะครับนี่นะต้องมาอ่านอันนี้เลยนะครับ คืออย่างนี้เขาบอกว่าไอ้ที่ผมเคยทำคลิปบอกว่าให้ใส่ลบ i เนาะให้จูนลบ i ได้เนี่ยเพิ่ม intent ได้เนาะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้ไปเซตแล้วนะ เพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับการปลดล็อกนะครับ ประมาณนั้นเนาะอันอื่นๆนะ ก็คือนะครับเขาบอกว่าให้รอนะ ช่วงแรกอาจจะสวิงสวิงหน่อยนะ ผมคิดว่างั้นนะ ก็คือขึ้นขึ้นลงลงสักพักหนึ่งนะครับนี่ครับมี fluctuation นะครับ แล้วก็ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะปลดล็อกสำเร็จอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็ให้รอนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยน overclock setting นะครับ ระหว่างที่ miner run นะครับ ให้ค่อยๆ เปลี่ยนทีละหน่อยอะไรประมาณนี้แหละเนาะ partial carefully change may result in rapid hash rate drop โอเค ถ้าเกิดเปลี่ยนปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะทำให้ hash rate มัน drop นะครับ แล้วก็หลักๆเนาะ ถ้าเราจะปรับ overclock นะครับ ก็ปรับเสร็จแล้วก็ลอง run ดู ถ้าเกิด run แล้วไม่พอใจ แล้วก็พอลองเปลี่ยน overclock setting เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่า hash rate มัน drop เยอะๆเนาะ ก็ ให้ reboot เครื่องดู อันนี้ผมคิดเอานะ น่าจะเป็นทางแก้ไขที่ดีนะครับ แล้วก็เขาพูดถึงการ์ด3060 ตัวเวอร์ชัน1นะครับ ref 1 ก็คือตัวที่ ล็อกแรงขุดนิดๆนะวิ่ง 50 แล้วกันนะ ตัวนั้นนะครับ ก็คือ ไม่ได้ช่วย not given any special treatment ก็คือไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ ก็คือ ให้ run ด้วยตัว 470.05 เหมือนเดิมนะ โอเค <laughs> เขาบอกว่างั้นนะอ่ะเอาเป็นว่านะ ตัวนี้ก็เอามาปลดล็อกตัว LHR ที่เป็น gen หลังแล้วกันเนาะ ประมาณนี้เนาะอ่ะไม่รอช้านะ เดี๋ยวเราไป test กันเลย ปึ้งกดผมกด copy ตรงนี้ไปก่อนนะ วันนี้ทำใน HiveOS นะครับ ก็จะขอเอาเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นี่ เพิ่งได้การ์ดเคลมมานะครับ เป็น 3060 Ti นี่นะ2ตัวนะ มันป่วยนะ อยู่ๆก็ป่วย ป่วยตั้งแต่แกะกล่องเลยตัวนี้นะ <laughs> กิกะไบต์กับ กาแล็กเนาะ <laughs> กาแล็กเปิดไม่ติดนะครับ ไปเคลมมาเขาก็ให้เหมือนจะเป็นตัวใหม่มาเลยนะครับ ส่วนกิกะไบต์นี้เอาไปซ่อมมานะครับ เราก็ต้องเริ่มต้น step แรกนะครับ อัปเดตก่อนนะ update to latest version นะครับ คลิกปุ๊บ แล้วก็กด force upgrade นะครับ คล้ายๆในคลิปที่ผมทำของ Gminer เนาะใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็เข้าไปสิงมันนะครับ กดไปที่ remote access ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Hive Shell Start นะครับผม ก็รอนะ อันนี้ระหว่างนี้มันก็อัปเกรดอัพอะไรไปนะ เราก็รอ shell ขึ้นนะ ช่วงนี้นะครับ hive os มีอาการแบบ ติดติดดับดับๆเนาะ <laughs> ต้องรีบอัดคลิปก่อน อ่ะกดคลิกนะครับ กดคลิกเปิด shell ขึ้นมานะ แล้วก็จัดการพิมพ์ว่า NVIDIA นะครับ ลบ driver นะครับ ลบอัปเดตนะครับ ก็คือมาอัปเดต driver ก่อนนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยของผมอัปเดตไปแล้วแหละนะ เป็นเวอร์ชัน470 ไปแล้วนะครับนี่นะ แต่ว่ามันยังไม่สุดนะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวเวอร์ชันสุดนะครับ ก็กด NVIDIA Driver Update นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะย้อนเวอร์ชันนะครับ ให้กดเว้นวรรคทีหนึ่งนะ แล้วก็ลบลบ list นะครับ ไม่ใช่ย้อนเวอร์ชันเลือกเวอร์ชันดีกว่านะ กด enter ปุ๊บเนี่ย มันจะ list เวอร์ชันขึ้นมาให้นะครับเพื่อนๆ ลองดูตรงนี้นะ ก็ขึ้นกับว่าเราจะใช้ CUDA ตัวไหนนะครับ อันนี้เวอร์ชันเก่าเนี่ยนะ ขึ้นเป็น 10 เนี่ย 10 11.2 11.3 นะครับ ก็คือเวอร์ชันตัวที่ผมใช้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น 470.63 นะครับ มีเวอร์ชันใหม่เป็น 470.74 อ่ะ เราอยากจะเอาเวอร์ชันไหนให้คีย์ไปเลย อ่ะ ผมก็คีย์ไป เฮ้ยคีย์ไม่ติดดูนะ 470.74 นะครับ โอเค กด enter ปึ้ง มันก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ลงนะครับ อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้นะ driver นี้ค่อนข้างใหญ่เนาะ ประมาณ100 200กว่าเมกเลยนะ อ่ะ ระหว่างนี้นะ มาดู overclock setting ก่อนนะครับ overclock setting ที่ผมใช้นะครับ ตัว 3060 Ti เนี่ย ก็ดัน mem นะครับ เป็นดัน core clock เป็น 1450 ทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็ Memory เนี่ย ตัวหนึ่งนะครับ Galax เนี่ยผมดันไป 2,700 เลยนะครับ ส่วน Gigabyte เนาะพอดัน 2,700 เนี่ย มันเกิด Error Fan Grid แล้วก็มันขึ้น Reject ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเลยต้องลด Overclock ลงนะครับ พอ Memory เนี่ยวิ่งอยู่ 2,400 เนี่ย มันไม่เกิดภาวะ Fan Error นะครับ ก็ผมก็เลยใช้อันนี้นะครับ มันอาจจะทนไม่ไหวเนาะพี่กิ๊กเรานะ ทีนี้ตัว 3070 นะผมดัน mem ไปที่ 2,700 เดี๋ยว core clock เดี๋ยวค่อยมาจูนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน 3080 LHR เนี่ย ก็ผมก็จะใช้ setting นี้นะ 1450 กับ 2,600 นะครับ ตัวนี้เนี่ยแรมมันเป็น GDDR6X นะครับ ก็กลัวว่าแรมมันจะร้อนนะ ผมก็ overclock ไป 2,600 ก่อน เดี๋ยวค่อยๆดันนะครับ ตอนนี้เนี่ยใช้เป็นห้องแอร์นะ เปิดแอร์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่ามันจะวิ่งกันสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอตัวนี้อัปเดต driver ก่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยนะ DKMS พอถึงขั้นนี้เนาะรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็ลง driver เสร็จแล้วนะ มันขึ้นว่า driver installation successfully นะครับ โอเค แล้วก็มาปรับ flight sheet กันนิดนึงนะครับ flight sheet คลิกไปที่ flight sheet เนาะ จากนั้นกด edit นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวขุดเลยนะครับ ขอเลือกเป็น t-rex miner เข้าไป setup miner config นะครับผม ทีนี้ช่องเวอร์ชันนะ เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่ล่านะครับ 22.1 นะครับ แล้วก็เข้าไป copy ชุดคำสั่งอันนี้นะครับ LHR June นะครับ กด copy มาเลยนะครับ ทีนี้เอามาใส่นะครับในตัว flight sheet ของเราในช่อง extra config argument นะครับ กด enter ทีหนึ่งนะ ต้องขึ้นบรรทัดใหม่เสมอนะครับ กดวางนะครับ แล้วก็ตรง LHR June ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกการ์ดเนาะ ใบแรกเนี่ยเราใส่0นะครับ ใบที่ 2 เราใส่เป็น 4 นะครับ ใบที่ 3 ใส่เป็น 0 ใบที่ 4 ใส่เป็น 4 ก็คือ 0 ก็คือ 3060 Ti non LHR เราใส่เป็น 0 ไปประมาณนี้เนาะ แล้วกด apply change นะครับ จากนั้นกดทำการอัปเดต เดี๋ยวนะ ผมขอแก้ชื่อเป็น T-rex กันนะ T-rex LHR กดอัปเดตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ โทษนะ ขอแก้เป็นใส่ชื่อเครื่องไปด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเลือกการ์ดเนาะอ่ะ กดอัปเดตนะครับ แล้วก็กด create new flight sheet นะครับ ปิ้ง ทีนี้เข้าไปใน shell เนาะทำการพิมพ์ว่า miner อีกทีหนึ่ง มันก็จะทำการดาวน์โหลดตัว t-rex miner เวอร์ชันใหม่ แล้วก็ทำการ install ลงไปนะครับ ก็ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะไม่นานมากนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะ ก็ไปอัปเดตทุกอย่างนะ ให้เป็นใหม่ล่าสุดนะ แล้วเราก็มาซิ่งด้วยกัน อ่ะโอเค มันมาแล้วนะครับ นี่นะ มันก็จะระบุนะครับว่า 3060 Ti เราไม่ได้ใส่ชุดคำสั่งนะครับ ถ้าเป็นตัว ASUS ตัวนี้นะ 3080 เราใส่ชุดคำสั่งไป ตัว ASUS 3070 อันนี้เราก็ใส่คำสั่ง lhr 4 ไปนะครับ เราก็รอนะ รอปลดล็อกจ้า มันบอกอย่างนี้โอเคครับ เมื่อพอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก็นี่นะ แรงขุดมันก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็วิ่งใกล้ๆกันนะครับ 237 นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มันกำลังทำการปลดล็อกนะครับ ในช่วงแรกเนาะ แรงขุดค่อนข้างสวิงเลยนะครับ ก็ปลดล็อกนะ มันบอกว่านี่นะ ลองดูตรงนี้นะ GPU 3 LHR detected นะครับ แล้วก็บอกว่า 2.2 นาทีเนี่ย since last lock นะครับ ก็คือเขาจูนของตัวเขาเองนะ จาก 4 นะครับ ที่เราใส่ไปเนี่ย ให้เหลือ 3 เนาะ แล้วก็ทำการ unlock อยู่นะครับ มันก็ปลดล็อกเนี่ยนะ <laughs> ตอนปลดล็อกยังไม่ได้เนี่ย ก็วิ่ง 40 เองนะครับเห็นนะ ง่อยไปเลยนะครับ เนี่ยก็ปลดล็อกอ่ะ ค่อยๆวิ่งนะ ค่อยๆวิ่งอ่ะ วิ่งคืนกลับมาที่ 69 นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณนึงเลยนะ รอนะ รอ โอเค ประมาณนี้เนาะ ตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยนะ GPU 1 ตัวนี้เนาะก็วิ่งอยู่ 42.35 นะครับ ส่วนตัว non LHR เนี่ยไม่ต่างกันครับ ขุดได้พอๆกันเนาะกับของ G miner นะครับ แรงขุดใกล้ๆกันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะนี่นะ ก็แรงขุดที่ได้นะ ผมว่าก็ใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ 70% สวิงเล็กๆ น้อยๆนะครับเนี่ยนะ 42 41 ปลายๆ 42 ต้นๆ อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็วิ่งอยู่ 69 70 อยู่ในโซนช่วงนี้นะครับ อุ้ยแต่ก็เหวี่ยงเยอะนะเนี่ย ดูดิ 66 67เนาะเฮ้ย 66 ก็มีนะ อ่ะ มันบอกว่า GPU 3 LHR detected เอาอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนจากการจูน 3 เป็น 2 นะครับ มันบอกว่างั้นเนาะ ก็ต้องรอเขานะ ให้เขาทำการปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคนะครับ กลับมาที่หน้าจอนะ อันนี้ test ขุดไปนานมากๆแล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะก็ผมคิดว่าน่าจะได้ค่าประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันจูนน่าจะนิ่งสุดละนะครับ อยู่ที่ LHR นะครับ ตัว 3070 เนี่ยอยู่ LHR 2 นะครับ ส่วน 3080 เนี่ยอยู่ที่ LHR 1 นะครับ แล้วก็แรงขุดที่ได้นะ ก็ประมาณนี้แหละ 237 235 233 วนอยู่แถวนี้นะครับ ก็แรงมันจะสวิงอยู่ ถ้าตัว 3070 ก็ 41 ถึง 43 กว่าๆนะครับ ส่วนถ้าเป็น 3080 เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง 68 65 ถึง 69 นะ ประมาณนี้นะ ใกล้ๆ 70 นะครับ ก็สวิงเนาะ มาดูที่กราฟกันนะ กราฟนะมันก็เป็นแบบกระยึกกระยือนะครับ เนี่ยนะ ชึกชักชึกชักนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นช่วงที่มันปลดล็อกนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะ โอเคมางั้นก็ขออนุญาตสรุปนะครับ สรุปท้ายคลิปเนาะ ท้ายคลิปนะครับ ตัว t-rex miner นะครับ ก็เป็นโปรแกรมขุดโปรแกรมหนึ่งนะที่ออกมาใหม่ แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันใหม่นะ ไม่ใช่ออกมาใหม่ อัปเดตเวอร์ชันใหม่ สามารถปลดล็อกได้ประมาณ 70% เหมือนกันนะครับ ทีนี้แต่ว่าเราต้องคีย์ชุดคำสั่งพิเศษเข้าไปนะครับ ถ้าในมุมผมนะ ถ้าให้ผมสรุปนะ ตอนนี้เนี่ย ตัวที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ของวันนี้วันที่ 24 กันยาเนาะ ตัวเบอร์หนึ่งที่ในครองใจผมนะ ตอนนี้เป็น G miner ไปแล้วนะครับ เพราะว่า G miner เนี่ยเราสามารถ mix รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LHR non LHR เราไม่ต้องคีย์คำสั่งอะไรพิเศษเลยนะครับ สามารถขุดได้เลย แล้วก็แรงขุดนิ่งๆนะครับ แล้วก็กินไฟค่อนข้างต่ำนะครับ เท่าที่ผมลอง test มาดูนะครับ ไอตัว G miner เนี่ยกินไฟ ถามว่าวัตต์มันตรงไหมมันก็ไม่ตรงนะครับ แต่ว่าตัวกินไฟเนี่ยมันกินไฟน้อยลงนะครับ การ์ดมันก็เย็นขึ้นประมาณนี้เนาะ ตัวนั้นเนี่ยผมจัดว่าดีเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าตัว T-rex miner ตัวนี้เนี่ยคิดว่ายังไม่ stable พอนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะรอดูเป็นเวอร์ชันหน้าๆนะครับ หรือผมเองอาจจะเซตอะไรยังไม่ถูกนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะเซตผิดแล้วแหละนะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ ถ้าเกิดใครชอบค่าย T-Rex เนี่ยก็ลองใช้กันดูได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็ท้ายคลิปนะครับ ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่นเหล็กพาสบูตนะครับ ใครจะประกอบเครื่องเองนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม